พอพูดถึงชื่อ Texas Instruments นะครับ ผมว่าหลายคนคงนึกถึงภาพเครื่องคิดเลขในห้องเรียนวิทยาศาสตร์กันใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าครับว่าเบื้องหลังภาพจำนั้นเนี่ย คือยักษ์ใหญ่ตัวจริงแห่งวงการเซมิคอนดักเตอร์ เป็นบริษัทที่สร้างชิ้นส่วนเล็กๆ ที่ขับเคลื่อนโลกเทคโนโลยีของเราอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมบริษัทนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น โอเค ถ้าจะเข้าใจ TXN เนี่ยต้องเริ่มจากตรงนี้เลยครับ คือดูที่มาของรายได้ หัวใจของธุรกิจนี้จริง ๆ ไม่ใช่เครื่องคิดเลขเลยอะแต่คือชิปแอนะล็อกที่ทำเงินมหาศาลถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด แล้วก็ตามมาด้วยหน่วยประมวลผลแบบฝังตัวอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับคือตัวตนที่แท้จริงของเขา คือลองนึกภาพ TXN เป็นเหมือนคนที่วางระบบประปาให้กับโลกดิจิทัลดูสิครับ พวกเขาไม่ได้สร้างชิปที่แรงที่สุดหรือหวือหวาที่สุดในตลาด แต่พวกเขาสร้างชิ้นส่วนพื้นฐานที่มันขาดไม่ได้จริง ๆ ครับ เป็นส่วนประกอบที่ทำให้อุปกรณ์ทุกอย่างตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้า ไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทำงานได้อย่างที่มันควรจะเป็น และนี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ภาพใหญ่ ไปจนถึงการสำรวจป้อมปราการทางธุรกิจของเขา จากนั้นไปดูโอกาสเติบโต แล้วก็ประเมินความเสี่ยงที่ต้องระวัง ก่อนจะปิดท้ายด้วยคำถามที่สำคัญที่สุดในมุมของนักลงทุนครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของความแข็งแกร่งของ TXN กันเลยดีกว่า นั่นก็คือความได้เปรียบในการแข่งขัน หรือที่ในโลกการลงทุนเขาเรียกว่า moat นั่นแหละครับ อะไรกันที่ทำให้ TXN เป็นบริษัทที่ไม่ใช่แค่ดี แต่โค่นล้มได้ยากมาก คือความแข็งแกร่งของ TXN เนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่เรื่องเดียวนะครับ แต่มันเหมือนมีเสาหลักค้ำอยู่ สี่ ต้นที่ทำงานร่วมกัน ตั้งแต่การที่เขาคุมการผลิตได้เองทั้งหมด มีสินค้าเยอะมากจนแทบจะครบวงจร มีช่องทางเข้าถึงลูกค้าได้โดยตรง ไปจนถึงการที่ชิ้นส่วนของเขาเนี่ยอยู่ในตลาดได้นานไป สิบ สิบ ปีเลย จุดแข็งข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือเรื่องการผลิตนี่แหละครับ การที่ TXN เป็นเจ้าของโรงงานเองทั้งหมดทำให้เขาควบคุมทุกอย่างได้เบ็ดเสร็จ และที่สำคัญเลยคือเทคโนโลยีการผลิตบนแผ่นเวเฟอร์ขนาด สามร้อยมิลลิเมตรซึ่งช่วยลดต้นทุนต่อชิปไปได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งส่วนใหญ่ที่ยังใช้เทคโนโลยีเก่ากว่า โอ้โห นี่คือความได้เปรียบแบบมหาศาลเลยนะครับ แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ แปดหมื่น กว่ารายการ มันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่า TXN เนี่ยเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตของชิปเลยครับ คือลูกค้าเข้ามาที่เดียวแล้วจบ พอวิศวกรออกแบบผลิตภัณฑ์โดยเลือกใช้ชิปของ TI ไปแล้วเนี่ย การจะเปลี่ยนไปใช้ของเจ้าอื่นมันทั้งยากและแพงมาก นี่แหละครับคือสิ่งที่สร้างความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับลูกค้า โอเค เรารู้แล้วว่ารากฐานเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วอนาคตล่ะ จะโตต่อไปได้ยังไง เรามาดูมุมมองของฝั่งที่เชื่อมั่นใน TXN หรือที่เรียกว่า Bull Case กันครับ กุญแจสำคัญในการเติบโตของ TXN อยู่ตรงนี้เลยครับ คือการที่เขาไปปักธงใน สอง ตลาดหลัก นั่นคือกลุ่มอุตสาหกรรม และกลุ่มยานยนต์ สอง กลุ่มนี้รวมกันเนี่ยคิดเป็นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดเลยนะครับ และนี่คือ สอง ตลาดที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ ไปสู่ระบบไฟฟ้าและระบบอัตโนมัติ ซึ่งทุกๆ การเปลี่ยนแปลงนั้นล้วนต้องการชิปของ TI มากขึ้นเรื่อย ทีนี้ คำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ ในยุคที่อะไรๆก็ เอ ไอ แล้ว TXN ไปอยู่ตรงไหนของเกมนี้ล่ะครับคำตอบอาจจะทำให้หลายคนแปลกใจเลยทีเดียว คำตอบก็คือ TXN เขาไม่ได้ลงไปสู้ในสนาม Data Center เอ ไอ ที่แข่งกันดุเดือดเลือดพล่านเลยนะครับ แต่เขาเลือกเล่นในเกมที่ตัวเองถนัดและได้เปรียบ นั่นก็คือ Edge เอ ไอ หรือการนำ เอ ไอ ไปประมวลผลบนทุกอุปกรณ์โดยตรงเลย ลองนึกถึงกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ หุ่นยนต์ในโรงงาน หรือระบบความปลอดภัยในรถยนต์ ที่ทุกเสี้ยววินาทีของการตัดสินใจมันสำคัญและต้องเกิดขึ้นทันที สนามนี้แหละครับ ที่ความเชี่ยวชาญด้านชิปพลังงานต่ำของ ที ไอ มันโดดเด่นขึ้นมา และเพื่อตอกย้ำความได้เปรียบด้านการผลิตนะครับ TXN เขาไม่ได้พูดเล่น ๆ เขาทุ่มเงินลงทุน ฟังดี ๆ นะครับ กว่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสร้างโรงงานผลิตแห่งใหม่ในอเมริกา โดยได้รับการสนับสนุนจากกฎหมาย CHIPS Act ด้วย นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่เพื่ออนาคต เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าพวกเขาเอาจริงแค่ไหน แน่นอนครับ มีด้านสว่างก็ต้องมีด้านที่น่ากังวล เหรียญมีสองด้านเสมอ เรามาพลิกดูอีกฝั่งกันบ้างว่ามีความเสี่ยงอะไรที่ซ่อนอยู่ หรือที่เรียกกันว่า the bear case ครับ มาดูกันว่าอะไรที่อาจจะทำให้ TXN สะดุดได้ ความเสี่ยงที่เห็นชัดที่สุดเลยตอนนี้ก็คือภาพรวมอุตสาหกรรมมันอยู่ในช่วงขาลงครับ ตัวเลขมันฟ้องเลย รายได้ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคาดว่าจะหดตัวลงจากปีก่อนหน้าเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือมรสุมที่ TXN กำลังเจออยู่เต็มๆ และเป็นความกังวลอันดับแรกของนักลงทุนในตอนนี้เลยครับ แล้วนอกเหนือจากเรื่องวัฏจักรขาลงเนี่ย มันก็ยังมีปัจจัยอื่นที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดด้วย ทั้งแรงกดดันเรื่องกำไรที่เกิดจากการใช้กำลังการผลิตในโรงงานลดลง การลงทุนมหาศาลที่ไปกดดันกระแสเงินสดในระยะสั้น และแน่นอนความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์จากการที่รายได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังคงมาจากประเทศจีน เอาละครับ พอเราเห็นภาพทั้งสองด้านแล้ว ทั้งฝั่ง bull และฝั่ง bear ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นคือการสรุปทุกอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อหาแก่นแท้ของการตัดสินใจลงทุนใน TXN ครับ ถ้าให้สรุปภาพทั้งหมดแบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งเราเห็นโอกาสการเติบโตแบบยาวๆ จากเมกะเทรนด์ในอุตสาหกรรมรถยนต์และโรงงาน มี Edge เอ ไอ เป็นตัวเร่งสำคัญ และมีความได้เปรียบด้านการผลิตที่ยากจะหาใครเทียบ แต่อีกฝั่งหนึ่งเราก็เจอกับความท้าทายระยะสั้นที่ปฏิเสธไม่ได้เลย ทั้งวัฏจักรขาลง แรงกดดันด้านกำไร และความเสี่ยงจากการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์ ดังนั้นนะครับคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนจริง ๆ แล้ว อาจจะไม่ใช่ว่า ที ไอ จะได้ประโยชน์จาก เอ ไอ ไหม เพราะคำตอบมันค่อนข้างชัดว่าได้แน่ ๆ แต่คำถามที่แท้จริงคือ เมื่อไหร่ และมากแค่ไหนต่างหากครับ การนำ Edge เอ ไอ ไปใช้ในตลาดที่ ที ไอ เป็นเจ้าอยู่ จะเกิดขึ้นเร็วและแพร่หลายได้แค่ไหน นี่แหละครับคือตัวแปรสำคัญ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อครับว่า ภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ คือภาพของยักษ์ใหญ่ที่กำลังอดทน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเติบโตครั้งใหญ่ในทศวรรษข้างหน้า หรือเป็นภาพของบริษัทที่การลงทุนมหาศาลในวันนี้กำลังบดบังศักยภาพในระยะสั้นไปจนหมดคำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของการตัดสินใจลงทุนใน Texas Instruments